สวัสดีครับผมป๊อปนะครับ วันนี้ มาดูงูกินอาหารกันนะครับ เป็นงูเหลือมแพลทินัมนะครับ ตัวเดิมเลย ตัวนี้เขากินโหดครับ กินดุ เขาจะระวังมากเลย ตัวนี้ ผมจะไม่ค่อยยุ่งกับเขา พอกินแล้ว นี่โคลัมเบีย นี่ก็กินเหมือนกันนะครับ รัดอยู่นั้นหาอยู่ ตัวล่างดีกว่า ตัวล่างนี่ก็ ต้องวางไว้แบบนี้ครับ เขาไม่ฉกกินเลย น่าจะฉกไม่เป็นเลยตัวนี้ เชื่องจัดครับ ต้องวางไว้เฉยๆข้ามคืนนะครับ ถึงจะกิน วันนี้ให้ดูงูใหญ่ครับ กินอาหารกัน อร่อยอร่อยเลย โอเค งั้นไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ